ตั้งแต่เกิดมาว่าจะเห็นกันว่าท่าน โอเค
มึงนี่มึงนี่มึงนี่
ลา ตัวตัวเกี่ยวได้ป่ะนี่
โอ้ยหนีมาดิโอ้ย ไห้หนี อย่าให้ได้ก่อนสิหอยน้ำ ไห้หนีโอ้
แล้วกินหอดตัวเกียว พี่ติจูป่ะครับ
บอกเลยนะคะว่ากลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาแฟนๆค่ะน้ำตาซึมแล้วก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อตามๆกันค่ะเมื่อก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มก้องวายุค่ะหรือว่านักร้องเสียงดีแห่งค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะนั้นเพิ่งถูกแฉไปหมาดๆว่าไม่ส่งเสียซุกลูกซุกเมียจนต้องออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาโดยมีการยอมรับว่ามีลูกจริงแล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้งยังส่งเสียเลี้ยงดูอยู่พร้อมกับขอโทษ เอฟ ซี ค่ะที่มีประวัติที่ไม่ค่อยดีก่อนล่าสุดนะคะทางด้านบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนั้นก็ได้จัดรถตู้นะคะไปรับน้องคุณหรือว่าลูกชายของก้องวายุค่ะให้เดินทางมาเจอกับพ่อที่ขอนแก่นก่อนบิ๊กนะคะจะได้มีการอุ้มน้องคุณแล้วสุดกลั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะเพราะว่าคิดถึงลูกชายคนเล็กอย่างน้องโตเกียวงานนี้นะคะบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆที่ได้ดูคลิปนะคะถึงกับน้ำตาแตกตามๆกันค่ะสืบเนื่องจากประเด็นที่ก้องวายุนะคะหรือว่าศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะนั้นถูกออกมาแฉนะคะเมื่อ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านบอสบิ๊กนะคะนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดถึงกระแสข่าวฉาวของนักร้องในค่ายหลังมีคนเนี่ยไปปล่อยข่าวว่ามีการซุกลูกซุกเมียโดยบิ๊กนะคะก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วก่อนที่จะมาอยู่ค่ายคือมีคนเนี่ยเขาอยากทำลายเรามีฝ่ายตรงข้ามแต่ฉันเห็นอยู่ว่าเป็นใครรู้อยู่คนที่ปล่อยข่าวและพวกเธอเนี่ยก็รู้จักมันเกิดจากตอนนั้นเนี่ยก้องวายุกำลังจะออกเพลงเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมานานแล้วแต่ไม่มีใครสนใจแล้วพอกระแสของน้องดังเนี่ยมันก็มีคนแถวบ้านนั่นแหละอำเภอเดียวกันรู้จักกันไปมาหาสู่กันเนี่ยแล้วก็รู้จักกับบอสบิ๊กด้วยเนี่ยมาขึ้นกระทู้ว่าดังได้ก็ดับได้ด้วยความที่อยากทำลายเขาเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังมีอนาคตที่รุ่งเรืองและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก้องวายุเนี่ยก็ไม่ได้คบชู้สู่ชายแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราเนี่ยจึงไม่ได้พูดอะไรก็งงมากที่อยากทำลายน้องก้องมากแต่ก็ขอบคุณที่ยังนึกถึงกันอยู่แต่บางทีถ้าวันหนึ่งเนี่ยก้องคบชู้สู่ชายคบซ้อนเนี่ยฉันไล่มันออกเลยเธอไม่ต้องไปด่ามันฉันเนี่ยจะเฉดหัวมันออกไปเลยเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ชอบคนคบซ้อนมีชู้ผิดศีลต่างๆวัยรุ่นเนี่ยไปเจอกันมันมีอะไรกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแต่มีอะไรกันแล้วเนี่ยเลี้ยงดูกันได้ไหมก็ดูแลกันไปแล้วมันก็ผ่านไปจบไปแต่ถ้าวันไหนที่ก้องวายุเนี่ยไม่ได้ดูแลครอบครัวไร้เยื่อใยก็จะปล่อยให้พวกเธอเนี่ยจัดการกันเลยแต่ณวันนี้ในเมื่อเขาเนี่ยทำงานได้แล้วก็หาเงินส่งให้ทางแม่ของลูกดูแลลูกได้เหมือนเดิมเนี่ยลูกที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันในครั้งนั้นเนี่ยแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำก็คือการดูแลกันต่อไปและก็ยอมรับในสิ่งที่เราทำแล้วลูกเราเนี่ยยังไงก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขลูกโตขึ้นยังไงเนี่ยก็ต้องเข้าใจเหมือนเดิมซึ่งงานนี้นะคะด้านก้องวายุเองค่ะก็ได้ชี้แจงกับประเด็นข่าวทิ้งลูกทิ้งเมียโดยได้กล่าวในไลฟ์สดว่า ยอมรับว่าตัวเองนั้นมีลูกจริง ตอนนี้ลูกอายุประมาณ แปด เดือน แล้วก็ได้มีการย้อนเล่าเรื่องราวตัวเองนะคะ ว่าได้ทำงานในร้านเหล้าแห่งหนึ่งแล้วก็ไปรู้จักกับแม่ของลูกแล้วก็มีความสัมพันธ์กันโดยที่ไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้รักกัน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยที่มีความสัมพันธ์กันไปเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไปโดยที่ไม่ได้ติดต่อกัน หลังจากนั้นแม่ของลูกก็โทรมาบอกว่าตั้งท้อง ตัวเองก็ปรึกษากับครอบครัวให้ผู้ใหญ่คุยกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กอยู่ตัดสินใจไม่ได้ก็เลยมีการคุยกัน แล้วก็รับผิดชอบเลี้ยงดูในจำนวนที่ยังไหว ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกก็ได้อยู่กับแม่ของลูก ซึ่งในขณะที่แม่ของลูกเนี่ยตั้งท้องเนี่ยตัวเองก็ยังเล่าว่าตัวเองเนี่ยไปบวชหกเดือน พอสึกออกมาเนี่ยลูกก็คลอดแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองยังไม่ได้อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิคแต่พอได้มาอยู่กับบอสแล้วเนี่ยก็มีงานมีเงินก็นึกถึงลูกก็ได้ส่งเงินให้ลูก ติดต่อไปยังแม่ของลูกว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมก็ส่งเงินให้ทุกเดือนตั้งแต่มีรายได้ แล้วทุกวันนี้เนี่ยก็ยังส่งอยู่ตามปกติ แล้วก็ยังมีการถามข่าวข่าวถามกันตลอด ซึ่งช่วงท้ายในไลฟ์นะคะก้องวายุค่ะก็ได้มีการร้องไห้ในไลฟ์สดนะคะ โดยขอบคุณแฟนคลับ โดยบอกว่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจตลอดที่ไม่ได้ทิ้งก้อง แล้วก็ขอบคุณบอสที่ให้กำลังใจก็ยังจะสู้เหมือนเดิม ขอโทษแฟนคลับที่อดีตไม่ค่อยดี ที่ตั้งความหวังไว้ว่าจะไม่มีอะไร แต่ถ้ามีคนเข้าใจแล้วเนี่ยก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามกันต่อ แล้วก็ให้กำลังใจก้องถึงแม้ว่ายังจะไม่รู้ความจริง หรือว่าไม่ใช่เรื่องจริง ก็ยังให้กำลังใจก้องก่อนขอบคุณมากครับ ขณะที่ทางบิ๊กเองค่ะก็ได้มีการขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจชาวโตเกียวมิวสิคในวันที่มีปัญหาเนี่ยเข้ามารุมเร้า โดยบอกว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยก็คือ เอฟ ซี ในวันที่ดีในวันที่ชั่วเนี่ยก็มี เอฟ ซี ปกป้อง
ก็คือตอนนี้กระแสนะครับผมกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางโซเชียลนะครับผมเกี่ยวกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคแล้วก็ศิลปินของเราโอเคเขาตั้งกระทู้ว่าเขามีการตั้งกระทู้ว่า นักร้องชายสมมุติเนาะค่ายขนมญี่ปุ่นคอเอ่อตกมสโตเกียวมิวสิคอะไรเนี่ยคือเขาตั้งเป็นไม่ได้เอ่ยชื่อ
อ่ะอันนี้คือเกิดจากเพจเพจหนึ่งถูกไหม
คือจากตต
อ๋ออ๋อเหรอ
อ่าตตเขาล่างขึ้นมาแต่ว่าต้องเท้าความไปก่อน
อืม
คือเรื่องเนี่ย มันมีคนอยากเบาอยู่แล้ว
อืม
คือเขาอยากทำลายเขาอยากทำลาย อีกฝ่ายฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ฝ่ายเรามีฝ่ายตรงข้ามนะแต่ว่า แต่ฉันเห็นอยู่ว่าเป็นใคร รู้อยู่คนที่ปล่อยข่าวมันเกิดจาก เมื่อตอนนั้นก้องวายุกำลังจะออกเพลงเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ไม่มีใครสนใจอ่าโอเคเรื่องอะไร เรื่องเขานี่ ว่ากองว่าอยู่นี่ทีมลูกทีมเมีย เออ บ่บ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอ่านี่ไว้ฟังมันมีอีหลีบอลูกเต้ามันไม่เคยมีอีหลีบอ เรื่องเนี้ยตอนก้องวายุมาอยู่โตเกียวก้องกำลังจะดังมีคน เอฟ ซี มีบ้านฮักมีทุกอย่าง แล้วกำลังจะออกเพลงอยากได้ยินคำว่าขอโทษ แล้วร้องเพลงกับบอสกระแสช่วงนั้นกระแสมันดังมากคนรอฟังเพลงเยอะมากแล้วพอกระแส ของน้องก้องดังเนี่ยกระแสน้องก้องดังโอเค มันก็มีคนแถวบ้านนั่นแหละถูกไหม
ครับ
คนแถวบ้านคนอำเภอเดียวกันนั่นแหละแล้วรู้จักกันไปมาหาสู่รู้จักบอสบิ๊กด้วย มันก็ขึ้นกระทู้ว่า อะไรนะ
ทิ้งลูกทิ้งเมีย
ดังอะไรอะไรวะยังไม่ดังเดี๋ยวก็ดับอย่างนี้ล่ะแมนบอ
เออประมาณประมาณนี้ครับ
จากคนเดียวกันบอ คนเดียวกันที่กลมๆบอเออนั่นล่ะ
แม่นแม่น ครับครับ
คนคนเนี่ย ก็คือจะอยากทำลายเขาอิจฉาเขา แบบเห็นเขาดังเห็นเขามีกระแสมาอยู่โตเกียวมิวสิคมีเอฟซีในนู่นกูอยู่บ่ได้กูเป็นรอยเป็นไฟกูนี่ความอิจฉาริษยากูลายแห้งกูโพสเลย กูโพสเลยว่า โพสเลยว่า ยังไม่ดังเดี๋ยวก็ดับซะแล้วทิ้งลูกทิ้งเมียจังสั่นจังสี่จังสี่จังสั่น ฉันก็เห็น ฉันก็ถามกองว่ายูวาเป็นยังไงบ้างทำไมเขาพูดแบบนี้ มันเป็นความจริงอย่างที่เขาพูดไหม เออ ก็เอามานั่งคุยกันเลยว่า มันแม่นอีหลีบอ ที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเธอเป็นบอหรือเขาพูดถึงเธอนั่งกับว่า นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอ่าโอเคเรื่องนี้มันมีแบบนี้แล้วก็เลยปล่อยผ่านมานานมากเลย ตั้งแต่ อี พี ไหนเนาะ อี พี แรกๆมั้ง
พี่สองสามนี่
เออมันแบบ อี พี ใหม่ๆเลยแล้วพอเพลงนางออกปุ๊บก็มีการคอมเมนต์ตลอด
กุมภามีนาปะ
พยายามแหมพยายามปั่นข่าวแบบว่าอยากทำลายนางสิแหมฉันรู้ว่าใครเป็นคนพยายามอยากทำด้วยฉันรู้จักด้วยรู้จักฉันดีด้วยและพวกเธอทุกคนก็รู้จัก เอฟ ซี ทั้งประเทศถ้าเคยติดตามค่อยจะรู้จักเพราะคนคนนี้มันอยู่ใกล้ชิดฉันอยู่แล้วมารไม่มีบารมีไม่เกิดหมายว่ามีลูกจริงใช่ไหม
ก็เออมีมี
อ่ามีลูกจริง
แม่ของลูกเขาโทรมาว่าอะไรว่าท้อตั้งท้องนะ
อืมเขาตั้งท้อง
ประมาณนี้ แล้วก็ แม่นแม่นครับแล้วก็ ก้องก็ปรึกษาทางครอบครัวแล้วก็ให้
อืม
ให้คุยกันให้ผู้ใหญ่คุยกันนะครับซึ่งผมยังเป็นเด็กน้อยผมแบบว่าตัดสินใจบ่ได้
แม่ของลูกกับกองว่าอยู่ได้มาเจอกันและมีความรู้สึกดีต่อกันในห่วงเวลานั้นแต่บ่ได้อยู่กินกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพอห่างกันไปแล้วปั๊บข้าวหนึ่งเพิ่นมาเพิ่นท้อง
อืม
โอเคแล้วเพิ่นก็ได้ติดต่อกลับมาว่าท้องนะ
ครับ
แล้วเธอก็เลยพ่อแม่ไป เคลียร์
ครับ
เข้าไปคุยว่าเอาจังใดเฮาสิดูแลกันแบบใด
ครับ
แม่นบ่
ครับใช่
แล้วตกลงกันเข้าใจไหม
ก็เข้าใจครับตกลงกันก็
ในตอนตอนนั้นได้รับผิดชอบอย่างเขาบอก
เออ
ก็ก็มีรับผิดชอบอยู่ครับ
อ่า
อ่าในจำนวนที่ไหวเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่มาอยู่ค่าย
ครับ
อืม
เออแล้วตอนอยู่ค่าย ก็รับทราบ
อืม
ก็บ่ได้เป็นหยังอีพวก พี่บ้าน่ะ
ใจเย็นค่ะ
ตกมันนะแหม นี่แบบ ตกมันแล้วอยาก พูดอยากอะไรแหม
ทุกมัน
อีชื่อป่วงนี่แหม คนเรามันมีมันคนเรามันมีประวัติแต่ประวัติเขาไม่ได้คบชู้สู่ชายนะเธอ understand เขาซี่จริง
เขาเคลียร์กันแล้ว
เขาจริง ถูกบ่แต่เขาเคลียร์แล้วถ้าวันหนึ่งมันคบชู้สู่หญิงสู่ชายฉันไล่มันออกเลยเธอไม่ต้องมาด่ามัน
อืม
ฉันจะเฉดมันแล้วอย่างนี้เพราะฉันไม่ชอบอะไรที่เป็นการคบซ้อนมีชู้ผิดศีลทุกต่างๆโอเคกินเหล้าเรื่องธรรมดาวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นไปเจอกันไปสีกันไม่เป็นปกติแต่สีกันแล้วสูดูแลกันได้บ่จบสูดูแลกันไปแล้วมันผ่านไป
อืม
จบแต่ณวันนี้ทำงานได้หาเงินส่ง และไม่ได้ก็คือบ่ได้บ่ได้เป็นผัวเมียกันเนาะแต่ว่าก็ดูแลลูกคือเก่าลูกที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่มันมีความรู้สึกดีต่อกันในครั้งนั้น และมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง ดูแลต่อไป และก็ ยอมรับในสิ่งที่เราทำ
ถูกต้อง
และเลือดเนื้อเชื้อไขเรายังไงก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขเรา
ครับ
ลูกๆห้องใหญ่ขึ้นมาเขาก็เข้าใจคือเก่าโอเค รับทราบรู้เข้าใจจ้าแล้วดูแลอยู่จ้า จบ เออแต่มือไหนบ่แต่แต่มือไหนมือไหนมันบ่ดูแลมือนั้นจัดการมันเลยไอ้บอสั้น
อืม
วันไหนที่เขา ไร้ความเยื่อใยแถมมีพฤติกรรมที่ไม่ดีนั่นนั่นนั่นโอเคเธอจัดการเลยฉันจะปล่อยให้เธอจัดการรุมสกรรมมาเลย แต่วันนี้เขาก็โอเคอยู่นี่ทำงานให้เราได้นี่โตเกียวมิวสิคก็ไม่มีอะไรนี่ ถูกไหม ผมก็เลยมองว่า ชิวๆผมผมผมพูดว่าไม่ต้องตกใจนะ เอฟ ซี เราชิวๆเราจะมาพูดกันชิวๆ เออนั่นล่ะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ บ้านฮักนะครับผมที่ เอฟ ซี ด้อมในด้อมนะครับผม พี่ๆในด้อมก็ให้กำลังใจตลอด บ่ บ่ได้ถิ้มก้องนะครับผม ก็ให้กำลังใจก้องตลอด แล้วก็ขอบคุณบอสนะครับผมว่า
อืม
ให้กำลังใจนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ สู้คือเก่าครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามก้องนะครับผม ให้กำลังใจก้องตลอด ถึงว่าสิบ่ทันได้รู้เรื่องจริงหรือว่าเรื่องบ่จริงนะครับผม ก็ให้กำลังใจก้องก่อนนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมในด้อมนะครับผม มันก็ขอบพระคุณ ขอ ขอโทษนะครับผม ก็ ก็ขอโทษแฟนคลับที่ อดีตบ่ค่อยดีนะครับ
อืม
อดีตบ่ค่อยดี ก็อดีตบ่ค่อยดีครับผม ก็ แต่ก่อนก็ขอโทษ เอฟ ซี นะครับผมที่ตั้ง ความหวังไว้ว่าเออสิบ่มีหยังประมาณนี้ครับผม แต่ว่าก็คนเข้าใจแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผม ก็ยังติดตามต่อก็ยังแบบให้กำลังใจก้อง ก็ขอบพระคุณนะครับ
มันมีอดีตกันทุกคนพูดถึงว่า แต่อดีตเรามันไม่ได้ทำร้ายใครถูกไหม แต่ถ้าอดีตเรามันเคยทำร้ายใครมันก็อาจจะเป็นเรื่อง แต่อดีตเราไม่ได้ทำร้ายใครต้องจำไว้ คนเราอ่ะ อดีตมีทุกคน แต่อดีตมันเป็นอดีตแบบไหน เส้นทางชีวิตมันเป็นยังไงมันมันต้องคิด เขาก็ไม่ได้ไปฆ่าใครนี่ เขาก็ไม่ได้ไป โกหกใครนี่ก็ไม่อะไรเขาก็โอเคเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขาคืออาจจะสนุก สนุกวัยรุ่นรู้เข้าไม่ถึงการ แล้วก็ วันนี้เขาอยู่คนเดียว เขาตั้งตาทำตั้งหน้าทำตาแล้วมีเงินมีโอกาส เอฟ ซี เอฟ ซี เข้ามาให้โอกาสเขา บอสคนนี้เห็นโอกาสให้โอกาสแล้วก็เห็นความสามารถเขาก็ทำงาน บอสก็จะคอยบอกเสมอว่า เนี่ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก ขนาดบอสยังแบบนี้คือพวกเรามันก็ ไอ้พวกแบบว่า ดวงเดียวกันมาอยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็คนละแนวทาง แต่ที่สำคัญแล้วเราต้องซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้ทำให้ใครเสียใจจบ จบ อีหลีพี่น้องจบอีหลี
และหลังจากจบไลฟ์นะคะบิ๊กค่ะก็ได้มีการโพสต์สะดุ้งเอาไว้ว่าอยากทำลายเขามากเพราะอิจฉาเขามากจนใช้วิธีสกปรกแต่ทำลายเขาไม่สำเร็จทุเรศมากคนเหล่านี้ผมสงสารพวกเขาอยู่นะทองคือทองเพชรคือเพชรความจริงเป็นสิ่งแน่นอนขณะที่ก้องวายุเองค่ะก็ได้โพสต์เช่นกันว่าขอบพระคุณทุกกำลังใจมากๆนะครับที่ส่งให้ก้องวายุครับผมและล่าสุด สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็ทำเอาแฟนๆที่ได้ชมค่ะต่างประทับใจเมื่อบอสบิ๊กนะคะนั้นได้จัดรถตู้ค่ะไปรับน้องคุณหรือว่าลูกชายน้องก้องวายุเนี่ยให้พ่อและลูกเนี่ยได้มาเจอกันที่ขอนแก่นโดยได้มีการเตรียมทองคำแท่งนะคะเพื่อรับขวัญหลานอีกด้วยซึ่งบิ๊กก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าบอสบิ๊กได้จัดรถตู้ไปรับลูกชายก้องวายุพรุ่งนี้เดินทางมาถึงขอนแก่นพร้อมเจอหน้าพ่อและก็โพสต์อีกว่าบอสทำให้พวกเธอสองคนได้เจอกันสิ่งที่ฉันมีความสุขมากจากนั้นก็โพสต์อีกข้อความนึงนะคะว่าบอสบิ๊กจะรับขวัญหลานน้อยคืนนี้ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก่อนบิ๊กค่ะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะนาทีที่พ่อกับลูกได้เจอกันค่ะโดยมีการระบุข้อความว่าน้องคุณรายงานตัวครับพ่อลูกได้เจอกันครั้งแรก
เอาละบูมา
นี่ดี
บอดีบอ
นี่นี่นี่นีู่
ลาบูบ
นิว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 มามามา
กาอุ้มบอ เงื้อ เงื้อว่าท่าน ไหนไหนมาให้บอสอุ้มมา
เออให้บอสอุ้ม
เดี๋ยวดูชิ อ่ะดื้อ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 นะป้าไปหากินขนมกันเลยโอ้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 
เบแล้วเบแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ผมผมเอ้ย
โอ้อะดื้อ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 บ่ได้ดอกกันนะ
โอ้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  โอ้โอ้บ่เห็นเลย
แม่มาแม่
พ่อแม่พ่อแม่
แม่มาแม่ แม่มาบุญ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  อาบุญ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 จะเอจังจึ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 งอ่ะจึงจึงจึง
ดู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 
อ๋อข้าได้อยู่ เมื่อกี้มันเห็นรถจะซื้อมันเตือน จึงดึงดึงลาบูลาบูลาบูบูลาบู เออ ไปข้างในไหมลูกร้อนไหม ลาบูลาบูลาบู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 ลาบูบูบู
ไปอยู่อ่ะ
โอ้ย โอ้ย
มันสิบ่หนาวเหรอ
ผู้ไอกับไอ หนาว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 
บอมันยังไงมันอันนี้
ลาบู ลาบู ลาบูบูลาบู โอ้ยาล้านให้รอดแล้วรอดตายแล้วห้อง รอดตายแล้วห้อง
ก่อนบอสบิ๊กนะคะจะได้มีการอุ้มน้องคุณค่ะแล้วก็กล่าวว่าคิดถึงน้องโตเกียวก่อนที่บิ๊กจะร้องไห้ออกมาขณะที่อุ้มน้องคุณอยู่ด้วยจนมีน้องๆในค่ายนะคะเข้ามาปลอบค่ะแล้วก็กอดบิ๊กซึ่งก้องเนี่ยก็ได้บอกว่าอย่าร้องไห้เดี๋ยวเด็กน้อยเนี่ยจะร้องตามนอกจากนี้นะคะบอสบิ๊กก็ยังได้พูดถึงน้องคุณแล้วก็ก้องวายุด้วยว่าตั้งแต่เขาเกิดมากันเนี่ยเขายังไม่เคยเจอกันเลยนี่คือครั้งแรกซึ่งก้องวายุก็บอกว่าใช่ครั้งแรกที่ได้เห็นหน้ากันซึ่งในคลิปวิดีโอนะคะก็จะเห็นได้ว่าน้องคุณค่ะนั้นก็ได้รับความรักที่แน่นแฟ้นจากคนในค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะโดยที่น้องนั้นเนี่ยก็ยอมให้ทุกคนเนี่ยได้อุ้มโดยที่ไม่งอแงซึ่งก้องก็ยังพูดว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันก็เลยยังไม่อยากให้กลับก่อนที่ครูชินจังนะคะจะพูดขึ้นมาว่าเด็กน้อยเนี่ยเขามีสัญชาตญาณเขารู้ว่าอยู่กับใครแล้วเขาอบอุ่นเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะเด็ก
ตั้งแต่เกิดมาว่าจะเห็นกันว่าท่าน
แม่น
ครั้งครั้งแรกนั่นนี่ คือตั้งแต่เกิดมาหัวจะเห็นกัน
ครั้งแรก ถ้าจะถ้าจะได้เห็นหน้ากัน
ไม่ร้องเลยวุฒิตั้งเดียวกับลา น่ารักน่าชังจังเลย
โอ้บักหลาโอ้
โอ้โอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้บักหลาโอ้ย
โอ้ หัวเพลงหยองเนาะ
นี่
โอ้ย เออย่อยรถละเออ
ลูกพญาชินจังกันนี่
เออ เก่งมากเลยไม่ร้องเลย
แม่นมือแรกครับผมก็เลยก็เลยก็เลยสิบ่ให้เมื่อ ก็เลยสิบ่ให้เมื่อ
เพิ่นมีสัญชาตญาณนะครับเพิ่นแบบอยู่กับผู้ใดแล้วเขาอบอุ่นเขาสิเป็นแบบนี้แหละเนาะเด็กน้อยเนาะ
เป็นหัวกูหอมแต่ปะ คือว่าตัวเกี่ยวได้ป่ะนี่
โอ้ย โอ้ยอีหลีว่ะดิโอ้ย
นอนลูกแล้ว
ไห้อีหลี
ไหนยังไง
ไม่รอดลูกเลย
ที่จูนนะครับ
อย่าให้ได้ก่อนสิหอยน้ำ ให้อีหลีโอ้
แล้วกินหอดโตเกียว
ทิชชู่มาแน่ทิชชู่มาแน่
ไอ้ข้างร้านบาดี โอ้ร้านไหนน้ำมันนี่
อันนี้ไม่ได้ เอ้โอ้อันนี้ก็อ่อนดีดีโอ้อันนี้ก็อ่อนดีดีนี่
โอ้หายแล้วบันนี้
โอ้ย
หายแล้วหายแล้ว โอเคโอเคไปหาพ่อลูกไป หาพ่อหาพ่อหาพ่อ เอา เอา เดี๋ยวนะ ถ้าร้านไหนละฮะเฮ้ยไหน้ำมันเนี่ย
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากนั้นค่ะทางด้านของแม่น้องคุณนะคะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะหลังก้องเนี่ยได้เจอกับลูกชายอีกด้วยโดยมีการระบุข้อความเอาไว้ว่าเจอพ่อก้องครั้งแรกไม่งอแงเลยครับเก่งที่สุด และจากนั้นนะคะน้องสแตมพิมมาดาค่ะหรือว่าศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิกอีกคนนึงนะคะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าน้องคุณเจอป๊าป๊าแล้วครับขอเป็นลูกสะใภ้เด้ออ้ายและก็โพสต์อีกข้อความหนึ่งว่าหลงรักน้องคุณ ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะที่ต่างเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อค่ะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์บอสบิ๊กอย่างมากมายว่าร้องไห้ตามบอสบิ๊กค่ะสู้ๆนะคะ หัวอกคนเป็นพ่อรักลูกเสมอค่ะ ไม่ใช่มีแต่คนเป็นแม่ที่รักลูกฝ่ายเดียวค่ะ นี่คือจุดอ่อนของเราก็ต้องยอมรับค่ะ เอ็นดูบอสเหมือนเราเลยเวลาอยู่ห่างลูกแล้วเห็นลูกคนอื่นน้ำตาไหลคิดถึงลูกตัวเอง ร้องตามพ่อบิ๊กเลยคิดถึงเจ้าของน้องคุณเก่งมากไม่งอแงเลยพ่อก้องกอดน้องให้มากๆนะ ตื้นตันใจจัง คิดถึงลูกแหละหน้าคล้ายน้องโตเกียวอยู่นะ โอ้ยแต่ลิโตนผู้ใหญ่บ้านคนมีลูกเนาะพอเห็นลูกคนอื่นก็นึกถึงลูกตัวเอง ขณะที่ความคิดเห็นของชาวโซเชียลที่มีต่อฝั่งก้องวายุนะคะ ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่านับถือใจของแม่น้องมาก ขอบคุณน้องเอมมี่ที่ไม่ปิดกั้นก้อง ขอบคุณที่พาน้องคุณมาให้บอสได้เติมเต็มอ้อมกอดที่ขาดหายไป สายสัมพันธ์ของสายเลือดดูและอบอุ่นมากค่ะ รู้จักความคักน้องคุณน่ารักมาก และงานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่เราได้ดูคลิปกันไปแล้วนะคะ หลายๆคนค่ะก็คงประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจอยู่ไม่น้อย เมื่อก้องวายุนะคะได้เจอลูกชายเป็นครั้งแรกค่ะ ขณะที่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเนี่ยเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะก็อดเห็นใจไม่ได้ ต่างส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย และก็รอคอยวันที่จะได้เห็นภาพบิ๊กนั้นอยู่พร้อมหน้ากับลูกๆอีกครั้ง และทั้งนี้นะคะหากมีความอัปเดตเรื่องราวของค่ายโตเกียวมิวสิกอย่างไรนะคะ TOP DARA ไม่พลาดมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ